สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายวันนี้มาพบกับสองสาวนอนคือเก่าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บค่ะพี่น้องมามากินข้าวนำกันก่อนจะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องยังบ่ดีขึ้นแต่ก็ดีขึ้นอยู่แต่ก็ยังบ่หายค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำสาวนอนค่ะมามาได้อีหยังสู่พี่น้องกินว่าติค่ะได้อัน ก้อยใส่ใยหมูนะคะ พี่น้อง เฮาเอาไปต้มให้มันเปื่อยๆจังมาก้อยแล้วก็มีพริก พริกโดด อันหอมแดง ผักกาดข้าวหอมผักแพรว อืม อืม แซ่บพี่น้อง น้ำได้ก็แซ่บพี่น้องเมนู <coughs> เหรอ เผ็ด <coughs> เผ็ดน้ำพริกหรอค่ะ สาวนอนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะจังใดก็มากินแซ่บๆนำกันเทื่อหน้าค่ะพี่น้องจังใดก็ขอขอบคุณมากค่ะถ้าเราสาวนอนเราผิดพลาดประการใดนะพี่น้องก็บ่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย